หนุ่มหล่อมากความสามารถคนนี้นะครับ อย่างน้องนุนิวชวรินทร์นะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะเรียกว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดนะครับ ทั้งเรื่องการแสดงแล้วก็การร้องเพลงนะครับ ล่าสุดนะครับ MV ขึ้นใจนะครับซิงเกิลล่าสุดนะครับก็ยอดวิวนะครับใน YouTube ทะลุ 8 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ น้องนุนิวนะครับกำลังจะจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกนะครับนุนิว First Concert นะครับ Dream Catcher นะคุณผู้ชม ในวันที่ 10 แล้วก็ 11 สิงหาคมนี้นะครับณ Impact Arena เมืองทองธานีอีกด้วยนะ บอกเลยว่าตอนนี้กำลังบอกว่าซุ่มซ้อมกันเป็นอย่างมากคุณผู้ชมนะครับ
อืม
ส่วนงานอีเวนต์นะครับก็มีแฟนๆให้ติดตามกันแบบต่อเนื่องนะครับเพราะว่าไม่ว่าไปงานไหนก็มีแฟนๆให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ แต่ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้นะครับน้องนุนิวนะครับคนเก่งนะครับก็ป่วยเข้าซะแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าน้องนะครับได้โพสต์อีโมจินะครับใน X ที่มีอีโมจินะครับรูปป่วยไม่สบายนะครับแล้วก็มีการปิดหน้าใส่แมสนะครับรวมไปถึงนะครับมีรูปอีโมจินะครับรูปไมค์ร้องเพลงนะครับซึ่งคาดว่าเจ้าตัวน่าจะเป็นแบบว่าป่วยเส้นเสียงอักเสบนั่นเองคุณผู้ชม แน่นอนว่าเหล่าแฟนคลับนะครับพอเห็นก็รีบส่งกำลังใจให้น้องนุนิวนะครับกันเป็นจำนวนมากผ่านแฮชแท็กนะครับนุนิวเก่งที่สุดในโลกเลยนะครับจนขึ้นเทรนด์นะครับอันดับที่ 1 กันไปเลยคุณผู้ชม
กดเกือบไม่โดนนะ
บอกเลยว่าแฟนๆก็ส่งกำลังใจกันเป็นจำนวนมากนะครับ อ่านแล้วก็คือใจฟูมากคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งน้องนุนิวนะครับก็ได้เห็นนะครับ แล้วก็รู้นะครับถึงความห่วงใยของแฟนคลับ
อืม
ก็ได้ออกมาขอบคุณนะครับทุกคนนะครับนี่เลย ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะงับ เดี๋ยวนุกก็หายและแข็งแรงจะตายอีอีแฮชแท็กนุนิวเก่งที่สุดในโลกเลย เชื่อว่าแฟนคลับให้กำลังใจมากมายขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวน้องนุนิวก็หายป่วยในเร็ววันอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยแล้วก็ขออวยพรให้น้องนุนิวนะครับหายป่วยไวๆนะครับ เชื่อว่าเดี๋ยว อาจจะแบบว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้พักผ่อนได้เต็มที่นะ อีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวก็จะมีแฟนเรียกว่าคอนเสิร์ตเดียวอะที่ทุกคนรอคอยเราก็รอคอยอีกประมาณ 10 กว่าวันแล้วนะ เชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้นะจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ไปฟังเพลงนะ ขึ้นใจก็สามารถไปหาแล้วก็ไปฟังกันได้นะครับ MV นี้ก็ปังแน่นอนนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับซีรีส์กับเฮียซีนะครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้านะก็มาฟังเพลงประกอบละครนะครับ พรชีวันกันได้นะครับ กับการเวลาพิสูจน์รักแท้นะครับ ปังทุกช่องทางจริง ๆ นะครับเนี่ยก็หายป่วยไวๆนะครับ น้องนุนิวครับ
ครับผม
Okay.